สวัสดีค่ะ ครัวสาธิณีคลิปนี้นำเสนอเมนูปลาทับทิมทอดสมุนไพรค่ะ ส่วนผสมก็จะมีปลาทับทิมหนึ่งตัวแร่เนื้อแล้วใบมะกรูด ตะไคร้ปั่น สามสี่ ต้นกระเทียมจีนหั่นบาง น้ำจิ้มมีพริกกระเทียมมะนาวและถั่วป่นนะคะ ทำน้ำจิ้มกันก่อนใช้น้ำมะนาวสองลูกค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะจะออกรสหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลาดีหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนำพริกกระเทียมไปปั่นค่ะ แล้วก็นำมาผสมกับน้ำจิ้มที่เราปรุงรสไว้แล้ว เติมถั่วป่นลงไป แล้วก็จะได้น้ำจิ้มรสเด็ดกันแล้วค่ะ จากนั้นนำแป้งทอดกรอบนะคะ มาคลุกเคล้ากับตัวเนื้อปลาที่เราแร่ไว้แล้วแบบนี้นะคะ แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปยี่ห้ออะไรก็ได้ คลุกแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ สลัดแป้งออกนิดนึงไม่ให้แป้งเนี่ยเกาะตัวเป็นก้อน แล้วก็พักทิ้งไว้เพื่อที่จะรอเตรียมทอดต่อไปนะคะ ก็คลุกแบบนี้ ทุกชิ้นเลยนะคะ เลือกใช้แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ในส่วนของตัวปลาที่เราแล่แล้วเป็นก้างปลาแล้วก็หัวแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ทิ้งค่ะ เราก็มาคลุกแป้งเพื่อที่จะนำไปทอดเช่นกัน ใครชอบหัวเก็บไว้ได้ แต่อ๋อไม่ชอบก็เอาหัวออกไปนะคะ ตั้งกระทะวอร์มน้ำมัน พอน้ำมันร้อน นำเนื้อปลาลงไปทอดก่อนเลยนะคะ ก็ทอดแบบนี้ใช้ไฟกลางๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เหลืองกรอบน่ารับประทานตามที่เราต้องการ ใครชอบกรอบมากกรอบน้อยใช้เวลาในการทอดได้เต็มที่เลยนะคะ พอเหลืองกรอบแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะ นำตัวปลาขึ้นให้ เพิ่มไฟขึ้นให้ไฟร้อนอีกหนึ่งสเต็ปเลยนะคะ จะทำให้เนื้อปลาของเราไม่อมน้ำมันนั่นเองนะคะ จะได้เนื้อปลาที่หอมน่ารับประทานเหลืองกรอบแบบนี้และไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆที่สามารถทำกันได้ แล้วก็นำตัวปลาค่ะ ที่เป็นก้างกับหัวนะคะ ลงไปทอดบ้าง ให้เหลืองกรอบแบบนี้และพักทิ้งไว้เช่นกัน จากนั้นเราจะทอดสมุนไพรเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมจีนหั่นบาง แล้วก็ทอดลงไปแบบนี้ได้เหลืองกรอบพักทิ้งไว้ค่ะ ต่อไปก็เป็นใบมะกรูดก็สะเด็ดน้ำก่อนลงไปทอดนะคะ เพราะมันจะแตกปุปะเหมือนกัน แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ก็นำลงไปทอดให้เหลืองกรอบเช่นกัน ใครชอบกระชายหรือสมุนไพรอื่นเพิ่มได้ได้เครื่องสมุนไพรของเราแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยจัดจานได้เลยค่ะ วางตัวปลาลงไปก่อน แล้วก็เนื้อปลาด้านบน แล้วก็สมุนไพรของเรานะคะ รับประทานกับน้ำจิ้มถั่วรสเด็ดของเรา ถ้าใครไม่ชอบถั่วไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ น้ำจิ้มนี่ก็ปรับได้ตามชอบเช่นกันค่ะ ได้แล้วค่ะ ปลาทับทิมทอดสมุนไพร by ครัวสาธิณีทำไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำกันดู แล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกับครัวสาธิณีด้วยนะคะ